สวัสดีทุกคนครับผมวันนี้มาอยู่กับช่อง Danich-Kung นะครับ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่นอกจอนะครับ ผมไม่ได้มาเล่นเกมนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวโมเดลของ ยิปซีอเวนเจอร์นะครับผมเป็นหุ่นยนต์เยเกอร์จากภาพยนตร์เรื่อง Pacific Rim Uprising ปี 2018 นะครับผม นี่นะฮะ ผมเพิ่งสั่งมาส่งเมื่อวานเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะแกะก่อนนะครับผมขอเวลาแกะสักครู่ครับ นี่นะครับพอแกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม ก็คือตัว เยเกอร์นะครับผม ยิปซีอเวนเจอร์ แล้วก็ จะมีของแถมนะครับผมก็คืออันนี้ก็คือ Gravity Sling นะครับผมที่มันใช้ตอนสู้กับ Obsidian Fury นะครับผมแล้วก็ที่มันใช้ลากตึก ทุบไคจูระดับ 5 นะครับผม มันถอดมือตรงนี้แล้วใส่ที่ แทนมือข้างขวาตรงนี้ได้นะครับผมเดี๋ยวผมค่อยใส่ทีหลัง แล้วก็นี่ก็คือ chain sword นะครับผมหรือว่าดาบ เลื่อย 2.0 ซึ่งมันก็จะใส่แทน แขนซ้ายนะครับผม นี่ก็มือแบนะครับผมมือแบ แล้วก็นี่ก็จะเป็นแบบปีกนะฮะ เนี่ยมันก็จะมีให้ใส่ตรงนี้เลยนะครับผมปีกขวา ใส่เนี่ย ไอ้ แท่งสองอันเนี่ยใส่ตรงรูนะครับ เสียบ อึบ อึบโอเคนะฮะ แล้วก็ใส่ข้างซ้าย อึบข้างซ้าย นี่นะใส่เสร็จแล้วนะครับผม และนี่ก็มีมือแบนครับผมก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะแต่ผมก็จะ ใส่อันนี้ให้ดูนะครับผม มันต้องถอดออกมาก่อนนะฮะ มันแข็งมากเลยนะครับผมเนี่ย ผมใช้มือเดียวไม่ได้ต้องใช้สองมือนะครับผม เดี๋ยวผมก็ จะใส่ก่อนนะครับผมเจอกันครับ ตอนนี้ก็ใส่เสร็จแล้วนะครับผม นี่นะฮะก็จะเป็น โอ้ รุด โอเคเดี๋ยวค่อยใส่กันนะครับผม เนี่ยก็จะเป็น เมกาวิตี้ซาลิงนะครับผม ปืนหรือว่าปืนแรงโน้มถ่วงนั่นแหละนะครับ นี่นะฮะ ยิปซีเวนเจอร์ สีมันก็รู้สึกว่าแบบ ยังไงนะ ไม่เหมือนอะผมไปดูรีวิวมาแล้วนะมันคนละแบบกัน ผม ไม่ค่อยแน่ใจว่ามันเป็นของแท้ไหมนะครับผม แต่ว่าขามันอ่อนๆนิดนึงนะ ผมจะยืนให้มันยืนให้ดูนะครับ แต่ก็ยืนได้ก็ดีแล้วนะฮะแป๊บหนึ่ง นี่นะฮะมันยืนได้นะครับผมเนี่ย ยืนได้ ต่อมาก็จะเป็นคิวของ เชนซอร์ดนั่นเอง นะฮะเดี๋ยวเราก็ขอตัวใส่เชนซอร์ดก่อนเลยนะครับผม วู้ ตอนนี้เราก็ใส่ เจ้าตัวเชนซอร์ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ฮะตอนใส่ดาบกับใส่ ปืนพลาสมานะครับผมเอ้ยกาวิตี้ซาลิงนะฮะ นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับโมเดล ของ Gipsy Avenger นะครับผม นี่นะฮะแล้วก็ขาจุดขยับ ขาก็ขยับได้ ขาก็ขยับได้นะครับผมส่วนของขาเนี่ยนะฮะ ข้างขวาก็ขยับได้ ขาก็ได้นะครับเนี่ยส่วนหัวเข่าอะส่วนเขาก็ขยับได้นะฮะ อย่างนี้เลย ผมไม่รู้นะครับว่ามันมีจุดขยับกี่จุดนะฮะ โอ้ข้างหลังก็หลุดไปแล้ว โอเคนะครับผม ไม่มีอะไรมากนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณที่ตามชมครับฝากกดติดตามด้วยนะครับผม กดติดตามกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับวู้